สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Babymojiko นะคะ วันนี้เราเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวาน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกา ใช่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ปี 2016 ซึ่งเป็นวันลอยกระทง แต่ว่าเราไม่ได้ไปลอยกระทง เราก็เลยจะมากินมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดกัน มันจะเผ็ดขนาดไหน อันนี้ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ราคา 57 บาทนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ It's time to eat จะมาลองกินบะหมี่เผ็ดเกาหลีครั้งแรกในชีวิตนะคะ ซึ่งมันชื่อว่าซัมยัง Hot Chicken Ramen Bowl ซัมยัง Hot Kitchen Ramen Bowl ซัมยัง Hot Chicken Ramen Bowl นี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เปิดดีกว่า มันเผ็ดจริงเหรอ นี่คือถ้าเผ็ดนี่น้ำมูกไหลแบบสุดๆเลยนะ เพราะว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล แคลอรี่ 425 กิโลแคลอรี่ แคลอรี่สูงมาก กินแล้วอิ่มแบบอิ่มชัวร์ มันจะไม่ให้เจาะรูตรงนี้ทีหลังใช่ปะอ่ะ เราแกะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอา ผงอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็จะเติมน้ำร้อนลงไป ไปต้มน้ำร้อนมาแล้ว ระหว่างนี้ เสียงน้ำร้อนดังมากได้ยินไหม เป็นน้ำร้อนว่ามันจะร้อนแล้วแหละ แต่ว่าเส้นมันก็ไม่ได้เป็นเส้นเผ็ดๆมันเป็นเส้นแบบธรรมดานะ เมื่อกี้เสียงแปะยุงอ่ะ ขอโทษคนดูเลย ใครเปิดแปะยุงไว้ ขอโทษคนดูเลย
ป้าดวง
เปรี้ยเลยเหรอ เปรี้ยเลย ยุงตายเลย เรารอมาม่าสุก เราก็จะเทน้ำออก เราก็จะใส่ไข่ลงไป เราก็จะคลุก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 กินแบบเกาหลี ต้องกินตะกะเกียบเกาหลี ตะกะเกียบเกาหลี ตะเกียบเกาหลีจะเป็นแบบสีเงินเงินแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบลื่นๆ จับไม่ค่อยได้หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปในนี้แล้วนะคะ เราก็หาอะไรมาปิดให้ฝามันไม่เผยออกมา แล้วเราก็จะนับ1ถึง100 1 2 3 4 5 9 9 10 9 101 100แล้ว แต่นับเร็วมาก ไม่รู้เส้นสุกยัง เฮ้ย เส้นได้ที่แล้ว เส้นนี้ได้ที่แล้วนะ เราก็จะใส่ซอสพริกลงไปให้หมดซองเลย โห เผ็ดแน่ๆ แล้วเราก็จะ ลงแล้วเราก็จะคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากันนะคะ ท้ายสุดเราจะตอกไข่ลงไปข้างบน แล้วเราก็จะรีบเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เป็นเวลา 20 วิละกัน ไข่จะได้สุก อ่ะ ติดติดแล้วเปิดออกมา เย้ ไข่ยังไม่สุกเหมือนเดิม แล้วจะเข้าไปทำไม ไม่เป็นไร Korean style เรากินแบบดิบๆได้เลย การกินแบบ Korean style แบบ Japanese style เขามักจะใส่ไข่ไก่ที่เป็นไข่สดลงไป ซึ่งบ้านไข่ไก่บ้านโมเนี่ยใช้ไข่ไก่เอสเพียวนะคะ แล้วก็แช่เย็นไว้ เพราะฉะนั้นมันไข่ไก่สด สามารถกินแบบดิบได้ เราจะเริ่มชิม เผ็ดจริงเหรอ มันก็ดูเป็นมาม่าปกติปะมันก็ไม่ดูไม่ได้เผ็ดอะไรปะเนี่ยดูดิคลุกออกมาก็ไม่ได้แดงอะไรขนาดนั้นอะชิมดิ ไม่เห็นเผ็ดเลยค่ะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดไม้ อร่อยนะเนี่ย ไม่เผ็ด คันหัวแล้วเนี่ย ออกหัวจะหมดแล้ว ทีเดียวหมดชามเลยไหม แม่จ๋า แม่จ๋า มันเผ็ดอะ แต่มันหยุดกินไม่ได้ มันอร่อย น้ำตาซึม หมดแล้ว มันไม่ได้เผ็ดอย่างนั้นอะคือมันร้อนในปากอะถ้าหยุดค้างไว้อะทรมานมาก คือทำอย่างนี้ตลอดเวลา มันยังโอเคแบบพูดอย่างเงี้ยมันยังโอเค แต่ถ้าสมมติค้างไว้อะมันร้อนมาก ปากมันร้อนมาก เดี๋ยวจะค้างไว้ให้ดูนึกออก ใครอยากจะไปลองกินมาม่าเกาหลีเผ็ดก็ลองกินดูนะคะ ขอให้ความระดับเผ็ดจากเต็ม10ให้อยู่ที่ระดับ7นะคะ ไปลองซื้อมาชิมกันดู ครั้งหน้ารีวิวการกินมาม่าเผ็ดยังไงให้เผ็ดกว่าเดิม รอดูคลิปหน้าจัดไปเดี๋ยวจะทำให้เผ็ดกว่าเดิม จะใส่พริกเพิ่ม อยากดูท้าคอมเมนต์ลงมาด้านล่างแล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างด้วย ถ้าอยากดูวิธีการกินมาม่าเกาหลีเผ็ดให้เผ็ดกว่าเดิมทำยังไง จัดไป บ๊ายบาย